พันธะหัวใจใต้เงาโพ หมอช่วยพ่อข้าด้วยเถิด มือสั่นเทายื่นถุงเงินหนัก อึ้งไปเบื้องหน้าน้ำเสียงของเปรมสั่นสถานแต่แฝงความหวังสุดท้าย ชายชราใต้แสงตะเกียงเงยหน้าขึ้นเขาคือหมอเมฆ หมอประจำหมู่บ้านผู้มีชื่อเสียงว่ารักษาได้ทุกโรคแต่ดวงตากลับไร้ความยินดี เจ้ามาสายไปแล้ว เสียงตอบของหมอเมฆเย็นเยียบหยดเทียนบนโต๊ะหยดแปลงบนพื้นไม้เปรมกลืนน้ำลายลงคอมองลอดเข้าไปในห้องด้านในที่นั่นร่างของพ่อขุน พ่อของเขานอนนิ่งสนิท เปรมก้าวพรวดเข้าไปเขย่าร่างนั้นแรงๆ พ่อ พ่อข้า ลืมตาขึ้นเถอะ ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงนกกลางคืนที่ร้องแว่ว หมอเมฆถอนหายใจ เจ้าเหลือเวลาไม่มากนัก เปรมหันขวับหมายความว่าไง หากเจ้าต้องการให้เขาฟื้น เจ้าต้องตัดสินใจภายในคืนพรุ่งนี้ ทำยังไงก็ได้ข้ายอมทุกอย่าง หมอเมฆจ้องตาเขาเนิ่นนานก่อนจะล้วงมือไปใต้โต๊ะหยิบบางสิ่งออกมา ห่อผ้าขาวสะอาด เปรมมองมันอย่างลังเลหัวใจเต้นโครมคราม นี่คือทางเลือกของเจ้าหมอเมฆคลี่ห่อผ้าออก มีบางสิ่งอยู่ข้างใน เปรมกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามไรผม เจ้าต้องเลือกระหว่างสิ่งนี้กับชีวิตพ่อเจ้า มือของหมอเมฆยื่นสิ่งนั้นมาตรงหน้า เปรมจ้องมองมันในตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เวลาของเขากำลังจะหมดลงแล้ว เปรมมองสิ่งที่อยู่บนผ้าขาวดวงตาเบิกโพลง มันคือห่อดินเหนียวสีน้ำตาลขนาดเท่าฝ่ามือ นี่คืออะไร น้ำเสียงของเขาสั่น หมอเมฆวางมันลงตรงหน้าแววตานิ่งสงบเจ้าต้องตัดสินใจเอง เปรมขมวดคิ้วกำหมัดแน่นข้าถามว่ามันคืออะไร แล้วมันช่วยพ่อข้าได้ยังไง หมอเมฆไม่ตอบเพียงแค่ดันห่อดินเข้ามาใกล้กว่าเดิม เปรมมองมันราวกับจะมองทะลุเข้าไปข้างในหัวใจเต้นรัว เอาไปฝังไว้ที่ใต้ต้นโพกลางหมู่บ้านก่อนรุ่งสาง แล้วพ่อข้าจะฟื้นขึ้นมา หมอเมฆพยักหน้าแต่เจ้าจะต้องยอมแลก เปรมกำห่อดินแน่นนิ้วมือสั่น เขาจะต้องแลกอะไร ข้าต้องแลกกับอะไร หมอเมฆเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงเรียบร่างกายของเจ้า เปรมชะงักหมายความว่าไง เมื่อพ่อเจ้าฟื้น เจ้าจะไม่ใช่เจ้าคนเดิมอีกต่อไป หัวใจของเปรมกระตุกวูบราวกับคำพูดของหมอเมฆบีบรัดความรู้สึกเขา ข้าต้องเลือกว่าจะเสียพ่อไปตลอดกาลหรือจะแลกด้วยตัวข้าเอง เขากำห่อดินแน่นขึ้น เวลาเหลือไม่มากแล้ว เปรมออกจากกระท่อมหมอเมฆห่อดินเหนียวถูกกำแน่นในมือ เขามีเวลาแค่ก่อนรุ่งสาง สองเท้าก้าวฉับๆไปตามทางดินที่ทอดยาวหมู่บ้านเงียบงันมีเพียงเสียงจิ้งหรีดและสายลมแผ่วเบา ต้นโพใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่กลางลานดินตะเกียงดวงเดียวที่แขวนไว้ไหววูบตามแรงลม เปรมยืนมองต้นไม้ใหญ่ความคิดในหัวสับสนวุ่นวาย ข้าจะเสียอะไรไปกันแน่ ร่างกายของเขามันหมายความว่ายังไง แต่เมื่อคิดถึงพ่อที่นอนแน่นิ่ง ในกระท่อมหัวใจของเขาก็เหมือนถูกบีบ ไม่มีเวลาให้ลังเลอีกแล้ว เขาคุกเข่าลงใช้มือขุดดินใต้ต้นโพพื้นดินเย็นชื้นนิ้วมือเปรอะไปด้วยดินโคลน พอหลุมลึกพอสมควรเปรมก็หยิบห่อดินเหนียวขึ้นมา มือของเขาสั่นความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ทำไมถึงรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปจริงๆ เขากัดฟันไม่มีทางเลือกแล้ว เปรมหย่อนห่อดินลงไปในหลุมก่อน จะใช้มือกลบมันให้มิด ทันทีที่ดินสัมผัสห่อเหนียว ลมแรงผิดปกติพัดมาจากที่ไหนสักแห่งตะเกียงที่แขวนอยู่ดับพรึบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท เปรมเงยหน้าขึ้นแต่แล้ว ขาของเขากลับไม่สามารถขยับได้ ความเย็นแล่นขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง บางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง เปรมพยายามขยับขาแต่ราวกับร่างกายของเขาถูกตรึงไว้กับพื้น เกิดอะไรขึ้น ลมพัดวูบผ่านกายความหนาวเย็นแทรกซึมไปถึงกระดูก มือของเขาสั่นเทาแรงมหาศาลบางอย่างดูดกลืนสิ่งที่เขาเป็น อึกเปรมกัดฟันพยายามฝืนร่างกายให้ขยับ แต่แล้ว ขาของเขาก้าวไปเอง ไม่ใช่เพราะเขาสั่ง ไม่ใช่เพราะเขาต้องการ มันขยับเอง เปรมหอบหายใจหน้าซีดเผือด เขาพยายามยกมือขึ้นจับใบหน้าตัวเองแต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสผิว มันไม่รู้สึกอะไรเลย ราวกับว่านี่ไม่ใช่ร่างของเขาอีกต่อไป ความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง นี่มันอะไรกัน ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเบื้องหลัง เสียงที่เปรมจำได้ดี เสียงที่เขาเฝ้ารอมาตลอด เปรม เขาหันขวับไปทันที พ่อขุนยืนอยู่ตรงนั้น พ่อของเขายืนอยู่ภายใต้เงาต้นโพดวงตาคมกริบจ้องมองเขานิ่ง เปรมอ้าปากค้างพ่อฟื้นขึ้นมาแล้วจริงๆ แต่ทำไมพ่อถึงมองเขาด้วยแววตาแบบนั้น แววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าใจปนหวาดหวั่น เปรมรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ หรือว่าสิ่งที่เขาแลกไปไม่ใช่แค่ร่างกาย พ่อเสียงของเปรมแหบแห้ง พ่อขุนจ้องเขานิ่งไม่ตอบคำ ลมกลางคืนพัดผ่านใบโพธิ์สั่นไหวเงียบงัน ทำไมพ่อถึงมองเขาแบบนั้น เปรมก้าวไปข้างหน้าแต่ขยับได้เพียงครึ่งก้าว บางอย่างในตัวเขา ไม่ยอมให้ขยับไปมากกว่านี้ พ่อพ่อเป็นอะไรไป พ่อขุนยังคงนิ่งเงียบก่อน จะถอนหายใจยาว เปรมเจ้าไปทำอะไรมา เสียงนั้นแฝงความหนักใจบางอย่าง เปรมชะงักใจเต้นแรงทำไมพ่อถึงถามแบบนั้น ข้าแค่ทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อฟื้นขึ้นมา แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าต้องแลกกับอะไร เปรมกำหมัดแน่นความหวาดกลัวเริ่มกัดกิน เขาไม่รู้ เขารู้แค่ว่าพ่อฟื้นขึ้นมาแต่เขาเองกลับไม่เหมือนเดิม พ่อขุนก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เปรมลองจับที่อกของเจ้าดู เปรมขมวดคิ้วก่อนจะยกมือขึ้น มือของเขาสั่นเทาแต่ลงบนหน้าอกตัวเอง แล้วหัวใจของเขาก็เต้นผิดจังหวะ มันไม่เต้นเลย เปรมเบิกตากว้างมือของเขายังสัมผัสตัวเองได้แต่ใต้ผิวหนังนั้น ไม่มีชีพจร ร่างกายของเขา มันไม่ได้เป็นของเขาอีกแล้ว เปรมก้าวถอยหลังใจสั่นรัวแต่ไม่มีเสียงหัวใจที่เต้นตอบกลับ นี่มันหมายความว่าไง พ่อขุนเม้มริมฝีปากก่อนจะพูดเสียงหนัก เจ้าแลกร่างนี้ให้ข้ามีชีวิตแต่เจ้าสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้ว เปรมเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ข้ายังอยู่ตรงนี้ ข้ายังพูดยังคิดยังรู้สึก ใช่พ่อขุนพยักหน้าแต่เจ้าจะอยู่ได้อีกไม่นาน เปรมตัวชา เขามีเวลาจำกัด แล้วหลังจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เปรมตัวเย็นเฉียบแต่จิตใจกลับร้อนรน เขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา พ่อขุนมองลูกชายด้วยสายตาเวทนา เปรมเราต้องหาทางแก้ไข เปรมกำหมัดแน่นแต่ข้าทำไปแล้วข้าฝังห่อดินนั่นไปแล้ว พ่อขุนครุ่นคิดบางทีเจ้าต้องไปถามหมอเมฆ ใช่หมอเมฆต้องรู้ เปรมกัดฟันก่อนจะออกวิ่งพ่อขุนตามมาติดๆร่างของเขายังเคลื่อนไหวได้แต่ไม่มีเสียงหัวใจเต้น มันน่ากลัวราวกับเป็นแค่เงาของตัวเอง เมื่อถึงกระท่อมหมอเมฆนั่งรออยู่แล้ว เจ้ากลับมาเร็วกว่าที่ข้าคิดเขาพูดเรียบๆ เปรมหอบหายใจข้ารู้แล้วว่าข้าเสียอะไรไปข้าต้องการร่างคืน หมอเมฆถอนหายใจไม่มีอะไรได้มาโดยไม่แลกเปลี่ยน เปรมขมวดคิ้วข้ายอมแลกสิ่งอื่นแทน ขอแค่ข้ากลับเป็นเหมือนเดิม หมอเมฆจ้องเขาอยู่นานก่อนจะหยิบขวดดินเผาเล็กๆออกมา นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากต้นโพ แล้วมันช่วยข้าได้ไหม หมอเมฆพยักหน้าแต่มีข้อแม้ เปรมกลืนน้ำลายอะไร เจ้าต้องใช้ใจของเจ้าสั่งให้กายคืนกลับ หมายความว่าไง หมอเมฆยิ้มบางใจ เป็นนายกายเป็นบ่าวจำคำนี้ได้ไหม เปรมอึ้ง หมอเมฆยื่นขวด ให้ถ้าเจ้ามั่นใจในสิ่งที่เลือกดื่มมัน และสั่งให้ร่างกายของเจ้ากลับมาเป็นของเจ้า เปรมรับขวดมาหันไปมองพ่อขุน ข้าไม่อยากเสียเจ้าลูกข้าพ่อขุนพูดเบาๆ เปรมกำขวดแน่น นี่คือโอกาสสุดท้ายของเขา เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก ข้าไม่ใช่แค่ร่างกายข้าคือจิตใจของข้าเอง เขายกขวดขึ้นจรดริมฝีปากกลืนน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไป ทันใดนั้น ร่างของเขาอบอุ่นขึ้นทันที เสียงหัวใจเต้นตึกตักกลับมาความรู้สึกในร่างกายไหลเวียนเหมือนเดิม เปรมลืมตาขึ้นหอบหายใจแรง เขายกมือขึ้นทาบอก หัวใจของเขาเต้นอีกครั้ง พ่อขุนยิ้มออกมาดวงตารื้อน้ำ เปรมหันไปหาหมอเมฆขอบคุณ หมอเมฆยิ้มบังใจของเจ้าสั่งให้ร่างกายกลับมา เพราะเจ้าตัดสินใจเอง เปรมยิ้มออกมา เขาได้ทุกอย่างคืนมาแล้วด้วยหัวใจของตัวเอง